สวัสดี ครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ทุกท่านครับ บ่ายวันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกมานำเสนอและมาตอบคำถามพี่น้อง ไขข้อข้องใจให้กับพี่น้องอีกเช่นเคยครับเกี่ยวกับเรื่องฟางข้าวก่ำ นะครับมีพี่น้องถามกันมามากมายเลยครับว่า เฉพาะวันนี้นะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้น สี่เจ้านะครับสี่เจ้าทักทั้งไลน์ทักทั้ง inbox มาว่า ควายท้องวัวท้องกินข้าวก่ำกินฟางข้าวก่ำได้ไหม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยครับพี่น้องครับฟางนี่มันก็เป็นหญ้าฟางมันก็เป็นต้นข้าว นะครับมันไม่ได้ผิดกระบูนนะคนเฒ่าคนแก่บอกว่ามันผิดกระบูนน้ำนมจะลดน้ำนมจะหายจะไม่เป็นผลดีต่อร่างกายสัตว์ผมก็งงเหมือนกัน ฟางข้าวก่ำหรือฟางข้าวเหนียวฟางข้าวดำมันก็ เหมือนกับฟางข้าวหอมมะลิเหมือนกับฟางข้าวเหนียวขาวทั่วๆไปนี่แหละครับโปรตีนก็เท่ากันสารอาหารค่าสารอาหารก็เท่ากันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรผิดปกติ แล้วมันจะ ผิดกระบูนมันจะมีผลเสียต่อร่างกายสัตว์ได้อย่างไร ผม ไม่เห็นมีเหตุและผลอะไรเลยนะครับมาหักล้าง ผมเลยไม่เชื่อเรื่องผิดกระบูน นะพี่น้องผมคิดว่า นะฮะในความเชื่อของผม ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น นะแล้วตัวผมเอง ไม่ใช่ไม่เชื่อไม่พอ ผมเองยังเคย นวดนะครับเคยขอ ฟางข้าว ฟางข้าวดำฟางข้าวก่ำนี่แหละครับเอามาให้วัวผมกินเมื่อตอนสมัยที่เลี้ยงวัวด้วยซ้ำไป ก็ไม่เห็นเป็นอะไรครับพี่น้องสุขสบายแข็งแรงน้ำนมดีลูกแข็งแรงอย่าไปเชื่ออะไรที่มันไม่มีเหตุและผลครับพี่น้องอืมเนี่ยถ้าอย่างหนามช้างร้องอย่างเงี้ยเออ เนี่ยครับหนามช้างร้องเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ ควายมันไม่กินครับให้งามขนาดไหนให้งามให้งามให้ท่วมหัวท่วมหูมันก็ไม่กินครับเพราะกินไปแล้วมันมันมีผลเสียต่อตัวมันเพราะว่า หนามมันหลุดปักนะครับหลุดปักลิ้นปักอะไรมันไม่กินหรอกครับเนี่ยมันรู้นะครับวัวควายมันรู้วัวควายเนี่ยมันสัตว์ฉลาดมันสัตว์กินหญ้าเพราะฉะนั้นหญ้าอะไรที่มันกินไม่ได้มันไม่กินนะพี่น้องหญ้าอะไรที่มันกินไม่ได้มันไม่กิน มันมีปัญหานะครับอย่างวันก่อนที่ผมพูดว่า กินนีม่วงนะครับนะหญ้ากินนีม่วงมันไม่กินมันก็ไม่กินจริงๆครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ไม่กินเพราะว่าใบกินนีม่วงคมครับผมลองมือลูบดูแล้วบาดมือครับ นะแล้วมันเป็นใบแก่ อ่าถ้ามันจะกินก็คงจะเป็นต้นอ่อนๆใบอ่อนๆเนี่ยผมว่ามันกินได้แต่ใบแก่ๆเนี่ยถ้าตัดมาแล้วมาโม่มาบดให้กินมันกินได้ครับแต่ถ้าตั้งต้นอย่างเงี้ยมันไม่กินครับมันไม่กินเนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็ไม่กินนะดังที่เช่นมันสำปะหลังเนี่ยมันสำปะหลังมันก็กินหมดเลยครับไม่เหลือ นะบางมัน ไอ้ที่ไหนมันไม่อยากกินมันก็ไม่กิน เนี่ยมันเลือกกินจะตายครับเนี่ยหนามช้างล้อพี่น้องเห็นไหม มันก็ไม่กินเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อครับ ฟางข้าวก่ำผมฟันธงพี่น้อง ผมขอตอบแบบฟันธงเลยนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่มีประสบการณ์นะครับผมมีประสบการณ์ผมเคยเอาให้วัวผมกินด้วยไม่มีนะครับไม่ว่าจะต้นไม้อะไรใบไม้อะไรที่เขาบอกว่าสัตว์วัวควายกินแล้วน้ำนมหายให้กินไม่ได้ผมทดลองมาหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นใบหมอน ไม่ว่าจะเป็นใบบักบุ้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวก่ำ โอ้ทดลองมาหมดแล้วครับแต่นึกไม่ออกเท่านั้นเองว่ามีอะไรบ้างใครบอกว่าอันไหน มีผลเสียผมทดลองหมดทดลองกับตัวเองนะครับไม่จะไปทดลองกับควายงัวคนอื่น ทดลองกับวัวควายตัวเองนี่แหละควายผมมีกินนมตลอดทั้งปีแหละครับ <laughs> นะเพราะฉะนั้นฟันธงครับพี่น้องฟางข้าวก่ำวัวควายท้องวัวควายให้นมลูก กินได้ครับผม